ตื่นมาคุยเช้านี้ขอพูดถึงคดีหรือว่าเคสจริงจังหน่อยดีกว่านะมันมีเด็กหายจากงานคอนเสิร์ตจนตำรวจแกะรอยจากกล้องวงจรปิดนะครับเพราะว่าเด็กนั้นถูกนายหนุ่ยใช่ฆ่าข่มขืนนะครับซึ่งกฎระเบียบเรื่องการแจ้งความคนหายที่เคยออกมาพูดว่าต้องหาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นถึงแจ้งได้ตอนนี้ก็เลยเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์นะครับจริงหรือไม่นะและผู้ที่จะให้ข้อมูลกับเราได้ดีที่สุดนะว่าขั้นตอนต่างๆจะต้องยังไงบ้างนะครับเมื่อเด็กหายขอต้อนรับพันตำรวจโทแพทย์หญิงอัญชุลีธีระวงศ์ไพศาลรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติอรุณสวัสดิ์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวยตลอดเจอกันกี่ครั้งก็สวยตลอดนะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เออ วันนี้วันนี้ขออนุญาตเชิญมาคุยเรื่องจริงจังหน่อย
ค่ะ
ครับ
นะเพราะผู้ปกครองเป็นห่วงเหลือเกิน
ใช่ คือต้องบอกว่าในฐานะที่ที่ตัวที่นะคะเป็นเป็นแม่แล้วก็มีลูกเล็กเนี่ย คือพอเห็นข่าวนี้มันมันหดหู่หดหู่ใจมากๆนะคะแล้วก็คืออยากทราบว่าทำไมทางตำรวจถึงถึงได้เพิ่งเพิ่งออกกฎ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ในการเอ่อแก้ไขการแจ้งความคนหายอะค่ะ
อ๋อค่ะ อันนี้เรื่องนี้ต้องอธิบายนิดนึงนะคะ เพราะว่าความจริงแล้วเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนนะคะความจริงแล้วเวลาที่เรามีคนหายหรือว่าใครก็แล้วแต่โดยเฉพาะถ้าเป็นเด็กคนชราหรือว่าคนที่มีภาวะสมองเสื่อมนะคะ
ค่ะ
ครับ
สามารถแจ้งความได้ทันทีเลย
อ
ครับ
แต่ว่า
ืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยหมายถึงจะสามารถทำเป็นคดีต่อไปได้ต้องหายเกินกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว
ค่ะ
อืม
นะคะ ก็คือเบื้องต้นก็คือถ้าหายเราสามารถไปแจ้งความ แล้วก็คุณตำรวจก็จะลงบันทึกประจำวันไว้เบื้องต้นได้ เพราะว่าการลงบันทึกประจำวันนะคะสามารถถอนได้กรณีที่เราเจอเด็กละหรือว่าเจอคนละ
ครับ
อืม
เราก็ไปถอนลงบันทึกประจำวันได้ แต่ว่าการลงเป็นคดีเพื่อดำเนินคดีต่อไปแบบนั้นนะคะจะต้องรอให้เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนนะคะ
แล้วแล้วอย่างนี้คือหมายถึงพอแจ้งปุ๊บเนี่ยเขาจะมีการหาเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ ความจริงแล้วสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ไม่ได้แก้กฎระเบียบเก่าอะไรแต่อย่างใดนะคะ
ครับ
เพียงแต่ว่าท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ ได้ย้ำเป็นข้อสั่งการลงไปยังตำรวจทั่วประเทศ ว่าต่อไปนี้เนี่ยถ้าหากว่ามีการแจ้งความคนหายโดยเฉพาะเด็กหายเนี่ย
ครับ
ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยตื่นตัวมากขึ้น แล้วก็ให้
อืม
อืม
รีบลงปฏิบัติการทันทีเลยไม่ว่าจะหายจริงหรือไม่หายจริงยังไงก็เป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของคนที่เป็นพ่อแม่แล้วก็ผู้
ค่ะ อืม
มันเกี่ยวข้องกับคดีในหนุ่ยด้วยเลยไหมฮะที่มันทำให้เกิดมีการเรียกร้องกันมากขึ้นในช่วงที่ผ่านมา
ปกครอง ค่ะ ก็ต้องบอกว่าในกรณีที่เกิดคดีนี้ขึ้นนะคะ ก็ทำให้เราได้บทเรียนว่าเราก็จะต้องแบบตื่นตัวแล้วก็ตามมากขึ้น
ครับ
ตรงนี้ก็นอกจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็อยากจะฝากไปยังพ่อแม่ผู้ปกครองด้วยเช่นเดียวกันนะคะว่า
ครับ
พยายามดูแลเด็กให้อยู่ในสายตาตลอดเวลานะ
ค่ะ
อืม
คะ เพราะว่าต้องบอกว่าบางทีผู้ปกครองเข้าใจว่าลูกเริ่มโตแล้ว
ครับ
ห้าขวบหกขวบตรงนี้ค่ะ บางทีแบบไม่ได้ดูแลตลอดปล่อยลูกวิ่งเล่นดูแลตัวเองไป
ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็จะอยากจะย้ำว่าความจริงแล้วแบบต้องดูแลเขาดีๆ
อือฮึ
โดยเฉพาะเด็กโตแล้วนะคะ
ค่ะ
ยิ่งหายง่ายใหญ่เลย
อืม
นะคะ อย่างเด็กแบบเบาะยังเดินไม่ได้เนี่ยไม่ค่อยหาย
อืม
ครับ
แต่เด็กเฉลี่ยหายสูงสุดเนี่ยอายุเฉลี่ยประมาณเจ็ดขวบ
อืม
ก็คือเริ่มรู้เรื่องรู้ภาษา
อืม
เด็กหายนี่โทรไปเบอร์อะไรครับ
แล้ว ค่ะ ก็สามารถโทรแจ้ง หนึ่งเก้าหนึ่ง ได้เลยค่ะนะคะ
ครับ
ค่ะ
โทรไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจ หรือว่าแจ้งตำรวจบริเวณใกล้เคียงหรือว่าไปแจ้งที่สถานีตำรวจใกล้เคียงได้ทันที
ครับ แล้วแล้วหนึ่งห้าเก้าเก้านี่คือเบอร์อะไรครับ
ค่ะ หนึ่งห้าเก้าเก้า ก็เป็นเบอร์ที่แบบรับเรื่องร้องเรียนร้องทุก ทุกสิ่งอย่างนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับตำรวจนะคะ
อืม
ซึ่งสามารถโทรมาได้เลยที่หมายเลข หนึ่งห้าเก้าเก้า
ทีเนี้ยเขาขึ้นว่า
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส หนึ่งเก้าหนึ่ง
ค่ะ
หมายความว่าเราส่ง เอส เอ็ม เอส ไปได้ด้วยเหมือนกัน
ได้ค่ะส่ง
อือฮึ
เอส เอ็มเอส หรือว่าส่งข้อความมาที่หมายเลข
อ๋อเพิ่งรู้นะเนี่ย
หนึ่งเก้าหนึ่ง ได้นะคะ
ค่ะ
อ๋อ
ซึ่งจะเป็นข้อความ หนึ่งเก้าหนึ่ง หรือว่า หนึ่งห้าเก้าเก้า นะคะ จะมีทีมของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ ที่ดำเนินการรวบรวมข้อมูล แล้วก็ติดตามผล แล้วก็เสนอมายังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทุกวัน
ค่ะ
คือต้องถามนิดนึงว่าปกติแล้วเนี่ยแจ้งความคนหายเนี่ยมีมีมีขั้นตอนยังไงบ้างถึง
ค่ะ
มันอาจจะถึงได้เกิดความล่าช้าฮะ
อืม
ค่ะ ก็คือเรื่องของการแจ้งความคนหายนะคะอันดับแรกก็คือใครบ้างที่สามารถที่จะไปแจ้งความได้
ครับ
เอาตาม ถ้าตามระเบียบปฏิบัตินะคะ ก็ต้องเป็นพ่อแม่หรือว่าเป็นลูกหลานแบบนั้นนะคะ
ค่ะ
ครับ
หรือว่าเป็นแบบผู้แทนโดยชอบธรรมตามกฎหมาย หรือว่าเป็นสามีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย
อืม
อันนี้ก็คือเรื่องระเบียบปฏิบัติ
อือฮึ
แต่ในความเป็นจริงแล้ว สมมติว่าเราเป็นน้าเป็นลุงเป็นป้า หรือว่าเป็นแบบคนรู้จัก ถ้าหายเนี่ยสามารถไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทันที
อ
ครับ
นะคะ
ืม
ทีนี้จะต้องเตรียมอะไรไปบ้างนะคะ อันดับแรกต้องเตรียมรูปถ่ายค่ะ เพื่อจะได้ติดตามหาได้ง่าย
ของคนหาย
ครับ
ถ้ามีพวกแบบทะเบียนบ้านแบบใบเกิดเด็กบัตรประชาชนเด็กไปด้วยก็ยิ่งดี
ค่ะ
อืม
แต่ในกรณีที่แบบมันเร่งด่วนรีบด่วนยังไม่มีไม่เป็นไรนะคะ
ครับ
ตรงนี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ย้ำไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจทั่วประเทศว่าไม่เป็นไรหลักฐานตามมาทีหลังก็ได้ แต่ว่าให้รีบบรรเทาความทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนก่อนเลยนะคะ
อืม
อ่า
ครับ
เพราะว่าอย่างเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเราจะมีวิทยุสื่อสารกันใช่ไหมคะเรา
ค่ะ
อืม
สามารถวอแจ้งกันได้ช่วยติดตามดูในแต่ละพื้นที่ว่าเห็นเด็กลักษณะดังต่อไปนี้หรือเปล่า
ครับ
หรือว่าเห็นชายต้องสงสัยที่พาเด็กไปหรือเปล่า
ครับ
ค่ะ
อืม
อืม
อ่ะมาถึงตอนนี้นะฮะมาพูดถึงคดีของนายหนุ่ยเลยอ่ะ
เออ
คดีอ่าฆาตกรโรคจิตตอนนี้ไปถึงไหนแล้วครับ
ค่ะตอน
โดนจับไปแล้วเมื่อไม่นานนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะตอนนี้ก็ถูกควบคุมตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ค่ะ
นะคะเราก็อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าในหน่วยให้ให้การสารภาพว่าทำมามากมากกว่านี้
ค่ะ
นะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็กำลังไปติดตามดูข้อมูลเพิ่มเติมว่าในสถานที่เกิดเหตุอื่นๆนะคะ ซึ่งปรากฏว่าในกรณีของนายนายหนุ่ยนะคะ น่าตกใจมากเลยเพราะว่าความจริงแล้วเขาเคยก่อคดีมาเยอะแยะมากมาย
ครับ
แต่ไม่เป็นข่าว แล้วก็
อืม
พ่อแม่ไม่รู้ด้วยซ้ำ
แต่
อืม
ก็คือ
แต่แต่รู้ว่าลูกเนี่ยเสียไปหายไป
รู้ว่าลูกหายนะ
คือ
เออ
คะ
รู้รู้ว่าลูกหาย
ใช่ค่ะแล้วก็
เพราะว่ามีมีมีโดนข่มขืนสิบใช่ไหมคะแล้วก็เสียชีวิตอีกสี่
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ครับ
จาก
ซึ่งมันเงียบมากเลยเนาะ
ยังเอาไว้อยู่อีกเหรอฮะ
ไม่ใช่แจ็คเขายังไม่เจอตัว
อะไรนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไงคือไม่รู้ว่าเป็นหนุ่ยไง
ค่ะ
อืม
จนกระทั่งน้องการ์ตูนใช่ไหมเลยทำให้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วทำให้ตำรวจเนี่ยถามหนุ่ยว่าเฮ้ยสมมตินี่หนุ่ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่า
ไปก่อนหน้านี้มันมีอีกหลายศพนี่ตามจังหวัดนู้นจังหวัดนี้เป็นคุณหรือเปล่าที่ไปมาเนี่ย
เออก็
ใช่ป่ะใช่ป่ะใช่ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
เออประมาณเนี้ยที่เขาสืบสวนกันเขา
อืม ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ยอมสารภาพ
อย่าง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
นี้ถือว่าเขาโรคจิตไหมอะคะ
ง่ายๆอย่างนี้เลย
ก็ คือจะโรคจิตไม่โรคจิตก็คงต้องให้ทีมจิตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ
ค่ะ
ตรวจดูอย่างละเอียดอีก
อืม
อีกครั้งหนึ่งว่า
อือฮึ
อ๋อ
สรุปแล้วเป็นยังไง แต่เบื้องต้นจากข้อมูลเท่าที่ได้มาณตอนนี้อย่างน้อยก็คือมีภาวะกามวิปริตนะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็คือการแบบมีความสุขทางเพศกับเด็ก หรือว่าใช้เด็กเป็นตัวกระตุ้นเพื่อให้ตัวเองสุขสมทางเพศเนี่ยต้องบอกว่าเป็นกามวิปริตชนิดหนึ่งนะคะซึ่งถือเป็นโรคจิตชนิดหนึ่งเช่นกันค่ะ
อืม ค่ะ
บางทีเราอาจจะเห็นแต่ในหนังโทษนะหนังหนังหนังฝรั่งเนี่ยเราจะเห็น
คือ
เราคิดว่าเอ้ยเมืองไทย คงจะไม่ขนาดนั้นหรอกมั้งนะแต่ต้องขอบอกว่าไอ้ของแบบนี้มันมันเกิดขึ้นได้ทั่วโลกจริงๆ
ทั่วโลกทั่วโลกใช่
ทั่วโลกทุกแห่งเมืองไหนประเทศไหนก็ตามมันมันมีอะไรแบบนี้และมีคนแบบนี้จริงดังนั้นต้องฝากบอกผู้ใหญ่หน่อยละกันบางทีอาจจะคิดไม่ถึงรู้เท่าไม่ถึงการหรือว่าอาจจะแค่ชะล่าใจอย่างล่าสุดเนี่ยทิ้งลูกไว้ในรถไงระหว่างตัวเองไปดูคอนเสิร์ต
ใช่ อืม
ครับ
แล้วคอนเสิร์ตอะไรน่าจำไม่ได้คอนเสิร์ตลูกทุ่งสักอย่างใช่ไหมแล้วปรากฏเนี่ยทิ้งลูกไว้ในในรถแล้วพ่อกับแม่ก็จูงมือกันไปคอนเสิร์ตลูกทุ่งอ่าไหมไทยหัวใจศิลป์คือใกล้ซอยแบริ่งแหละ
อ่าครับ
ค่ะอืม
เออแล้วก็ทิ้งลูกไว้บนรถ และลูกโทษนะคนร้ายเนี่ยไม่ได้เปิดรถเข้าไปนะ เด็กที่เดินได้
ใช่ค่ะ
ออกมาเอง
นะพี่ เดินออกมาเองก็เด็กตื่นมาไม่เจอใครไงก็เดินออกมา
ค่ะ
เออ
คือต้องบอกว่าพวกนี้นี่เป็นสิ่งที่พ่อแม่ต้องระวังกันมากคือฟังฟังเรื่องนี้แล้วที่รู้สึกโชคดีมากเลยนะที่ลียาเนี่ยเป็นเด็กที่แบบ
ครับ อืม
หยิ่งอะ
เออ
ไม่ไม่คือไม่ไม่เข้ากับคนง่ายคือเรียกง่ายๆคือตอนแรกกลุ้มใจว่าแบบ
แหมขึ้นแล้วอย่า
เออ
ลูกเราทำไม
เชื่อเลย
ใครมาชวนก็ไปหมดอย่าง
ทำไม
เออ
เงี้ยอ่ะ
ทำไมไม่คือลูกเราคือใครมาคุยด้วยไม่รู้จักก็จะแบบไม่คุยไม่ไปให้อะไรก็ไม่เอาตอนนี้รู้สึกโชคดีละ
เออ สอนยังไงให้ลูกหยิ่ง
เธอเป็นเองค่ะเธอเป็นเองจริงๆ
เป็นดาราไม่ได้เนี่ยเป็น
<laughs>
แต่คือคือเคยสอนว่าแบบลียาก็ตอนนี้ตอนนี้โอเคแล้วลูกเป็นอย่างเงี้ย
เลยเป็นดารา เออ
เออ
ดีแล้ว
เออ
ทีนี้เนี่ยเราจะมีวิธีการแนะนำพ่อแม่หรือว่า
อืม
ค่ะ
คนใกล้ตัวเด็กเล็กยังไงที่ที่จะให้ระวังลูกอะค่ะ
ค่ะก็ต้องฝากพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะว่าเด็กอะค่ะเราต้องดูแลอยู่ในสายตาแม้กระทั่งเด็กที่โตแล้ว
อืม
เจ็ด ขวบ แปด แปด ขวบ หรือว่าเก้า
ครับ
ขวบแบบเนี้ยค่ะ เราก็ต้องให้เขาอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ปลอดภัยนะคะแล้วก็เวลาที่ไปไหนอะค่ะก็ต้องดูแลกันใกล้ชิด
ค่ะ
แล้วที่สำคัญนะคะเราต้องสอนเด็กค่ะ
อือฮึ
แบบ แบบ แบบคุณธัญญาสอนน้องลีย่านี่ดีแล้วว่าไม่ให้แบบสนิทสนมหรือจี้จ้ากับใครไปทั่วไป
ครับ
อืม
เรื่อยเนี่ยเป็นการสอนที่ไม่ถูกต้องนะคะ
ฮะ
อืม
ต้องแต่ว่าเราไม่ได้สอนให้ลูกหยิ่งหรือว่าให้เด็กหยิ่ง แต่เด็กต้องรู้จักที่จะแยกแยะ
อือฮึ
ว่าคนนี้เนี่ยเป็นคนรู้จักใกล้ชิดเนี่ยโอเคเราสนิทสนมได้ แต่คนนี้เนี่ยแบบไม่รู้จักโดยเฉพาะคนแปลกหน้านะคะต้องสอนเด็กเลยค่ะ
ครับ
ห้ามไปกับคนแปลกหน้าโดยเด็ดขาดห้ามรับของรับขนมกับคนแปลกหน้า
อืม
แล้วถ้าเขาแบบฉุดกระชากลากเราไปให้ร้องเสียงดังๆแล้วให้วิ่ง
อืม
อ่ะ
หนีออกมา
อันอันนี้อันนี้ขอย้ำ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าบางทีเราสังคมไทยเราเนี่ยเราอยากให้ลูกๆเรา friendly ไงใช่ไหมกับผู้ใหญ่ที่เข้ามานะสอนว่า
อืมใช่ใช่ใช่
ลูกต้องยิ้มเข้าไว้เวลาผู้ใหญ่มาแล้วคุยด้วย วันนี้เราต้องคิดใหม่แล้วนะครับ
ใช่ครับผม
ใช่ค่ะ
อย่าลืมนะฮะให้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 ย้ำอีกครั้งต้องสอนเด็กว่า
อันตราย
ต้องสอนเด็กว่าห้ามไปกับคนแปลกหน้า คน
ครับ
อ่า
ที่เราไม่รู้จักห้ามรับของรับเงินรับขนมจากคนแปลกหน้า
อ่า แล้วถ้าเกิด
ถูกต้อง
ใคร
ว่าคนแปลกหน้าฉุดไปให้ทำยังไง
ให้ร้องดังๆ ให้รีบวิ่งออกมาให้ขอความช่วยเหลือ
ลูกดิฉันนี่ร้องร้องร้องบ้านแตกอะ
เออ
ถ้าถ้าใคร
โอ้โห
นะคะ
มาอุ้มโดยที่ไม่รู้จักอะอัน
ใช่
นะคะ
นี้ดีแล้วค่ะลูก
ผมว่าฟังแค่นี้
ดีใจมาก
ไม่มีคนไหนอยากจะมาอุ้มลียาแล้วล่ะครับหรือแม้กระทั่งเข้าไปคุยด้วยนะ
ค่ะ
ครับ
ฮะกลัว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 
แล้ว ค่ะแล้วที่สำคัญนะคะ อีกข้อหนึ่งค่ะ ต้องสอนลูกเลยว่าต้องระวังแม่หายด้วย
เออ
อืม
อยากแบบไม่ใช่ว่าแม่เป็นคนฝ่ายที่ระวังลูกอย่างเดียวว่าลูกจะไปไหนก็ต้องบอกว่าไปไหนมาไหนเนี่ยเราต้องดูแลซึ่งกันและกัน
ค่ะ
อืม
นะคะ เพราะบางทีต้องบอกว่าแม่อาจจะเฟ้อฟ้าได้ในบางโอกาสใช่ไหม
อืม
เออ
คะ แบบบางทีเห็นป้ายเซลล์แล้วแบบตื่นตระหนกตกใจแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องสอนลูกค่ะว่าระวังแม่หายด้วยนะคะ
อืมอืมรีบรีบ
ลูกเวลาไปไหนเนี่ยช่วยกันดูซึ่งกันและกัน
ต้องช่วยกันดู
แม่เฟิร์
ค่ะ
คือคือคือที่สำคัญที่สำคัญหน้าที่พ่อนี่ก็สำคัญนะ
ฟ้าเห็นป้ายเซลล์
คือดูแลดู
พ่อเฟิร์ฟ้าก็เยอะเออเห็นพิตตี้งานมอเตอร์โชว์
ใช่
ให้ลูกดิ
ลูกรอนี่ก่อนนะลูกนะเดี๋ยวแม่มาเอ้ยเดี๋ยวพ่อมา
เออเออจริงจริง เอาอย่างนี้ให้ให้ทุกคนเนี่ยดูแลซึ่งกันและกันดีกว่านะคะ
ครับ
เพื่อไม่ให้เกิดเรื่องราวแบบนี้ในครอบครัวเรานะคะ
อืม
เช้านี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอแอร์มากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่
ค่ะด้วย
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ความยินดีค่ะ
ครับ
ครับ
เอาละฮะ
ขอบคุณค่ะ
ตื่นมาคุย